เคยมีไหมฮะ ไม่มีนะ เสียดายของ โอ้ยเสียดายของนะ แบบรีโมททีวีก็ลอย สากก็ลอย ไม้แขวนเสื้ออะไร มีไหม ไม่มีนะ เราไม่เคยทำเรื่องของการอาละวาด การอาละวาด น่าจะก่อให้เกิดอันตรายนะ ทำร้ายข้าวของด้วย แถมเขวี้ยงปาไปมาไม่รู้จะโดนใคร อาจจะโดนลูก อาจจะโดนใครในบ้านอีกเต็มไปหมดนะครับ เราเคย สมัยวัยรุ่นเราเคยรถไหมฮะ ใครเคยซิ่งรถบ้าง การที่สามีขับรถรถเร็วรุนแรง ซิ่งรถนี่อันตรายไหมฮะ อันตราย เราเคยไหมนั่งบนรถกับสามีแล้วสามีขับรถเร็ว เคยไหมฮะ ไม่เคย หรือว่าสามีไม่เคยพาขึ้นรถเลย ยังไงไม่เคยนี่คือแบบไหน ไม่เคยนี่คือ ไม่รู้จะพาไปไหน สามีบอกไปเองนะไปเอง เคยไหมแบบสามีรอเรานานๆนี่ เรายังไม่เสร็จนี่จะไปกินเหนียวนี่ จะบ่าย 3แล้วนี่นัดกินกับเพื่อนตอนเที่ยงแล้วนี่บ่าย 3ไม่ได้ออกแล้วพอขึ้นรถปั๊บสามีขับรถซิ่ง เคยไหมฮะ ไม่มีนะพวกเราไม่มีนะเพราะส่วนใหญ่แยกไปแต่แรกแล้วใช่ไหมแยกไปแต่แรกเลยใช่ไหมฮะคือจะบอกว่าพฤติกรรมการขับรถเร็วพฤติกรรมการทำร้ายข้าวของในบ้านกระจุยกระจายพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยน่าจะก่อให้เกิดอันตราย เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดหรือเปล่าแต่คือน่าจะก่อให้เกิดอันตรายนะซึ่งก็มีต่อร่างกายจิตใจสุขภาพนั่นแหละนะครับอีกพฤติกรรมหนึ่งคือลักษณะของการใช้อำนาจครอบงำใครเคยโดนครอบงำบ้างครับในรู้สึกพอใครสักคนเข้ามาในบ้านปุ๊บทุกคนก็ ทีวีที่เปิดอยู่ก็มีแต่เสียงทีวีแล้วก็นิ่งใครที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เข้าไปนอนอะไรเงี้ยมีไหมโดนเหมือนโดนมีอะไรสักอย่างเข้ามาในบ้านแล้วถูกครอบงำแบบนี้มีไหมฮะหรือว่าเราเคยเป็นคนครอบงำแบบนั้นไหมฮะมีไหมฮะไม่มีนะไม่มีเนี่ยอาจจะลองเลื่อนขึ้นนะนี่ใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมอันนี้เขามีตัวอย่างเลยนะผมจริงผมจะดูอีกพอยต์หนึ่งอันนี้เพิ่งของใหม่มานะเดี๋ยวเราจะอ่านไม่ได้ให้อ่านนะกรณีตัวอย่างคือมีพ่อมาแต่งงานกับลูกกับแม่ลูกติด2คนลูกสาวคนโตอายุ14ลูกคนเล็กอายุ10ขวบแม่เป็นมะเร็งต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลพ่อเลี้ยงจึงกล่อมลูกเลี้ยงว่าแม่เป็นมะเร็งพ่อไม่ได้ไปนอนกับแม่แต่พ่อไม่อยากเอาเงินไปในครอบครัวไปเที่ยวผู้หญิงเดี๋ยวติดโรคกลับมาคุยไปคุยมาลูกคนโตยอมมีเพศสัมพันธ์กับแม่กับพ่อ
อันนี้มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ก็มีนะคะ
คือ
เดี๋ยวขอเล่าไปเลยก็ได้
ได้
ถ้าเรื่องจริงในพื้นที่ที่พ่อเลี้ยงกระทำกับลูกเลี้ยงมีจริงๆค่ะ แล้วก็มีหลายด้วยนะคะ หมายถึงว่า 1 ถึง 2 3 เคสนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ
ครับ
แล้วมันก็เกิดขึ้นกับ สังคมอิสลามมุสลิมเรานี้ด้วยเลยค่ะ ก็มีอย่างนี้ค่ะที่ว่า กรณีล่าสุดเลยนะคะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องมันเกิดจากที่คุณครูที่โรงเรียนนะคะ สังเกตก็คือว่าเด็ก มีอาการเจ็บเต้านมแบบอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึง เด็กถึงมีอาการอย่างนี้ จนนำไป เรื่องของการหาข้อเท็จจริง คุณครูก็สงสัยแล้วก็ไปถามเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้มันก็เคยมีเรื่อง ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีเรื่องที่มันเป็นความรุนแรงใน ลักษณะนี้ว่าเคยถูกพ่อ อนาจารลวนลามก่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นมีความสัมพันธ์ทางเพศ พอ เกิดมีอาการ ของการอักเสบของเต้านมอย่างเงี้ย คุณครูก็เลยสงสัยก็เลยถามเด็กกลับไปอีกครั้งว่า ลูกไปโดนอะไรมา และเรื่องที่เคยเล่าให้คุณครูฟังอ่ะ ตอนนี้มันเป็นยังไง มันจบลงหรือว่ามันเกิดขึ้นใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งคุณครูก็ก่อนหน้านี้คุณครูก็เคยเรียกแม่เด็กมาคุยแล้วว่ามันมีการกระทำอย่างเงี้ยพ่อเลี้ยงเคยทำอย่างเงี้ย แม่ก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวจะกลับไป ทำความเข้าใจแล้วก็เรื่องมันก็หายไปสักพัก แล้วก็มันก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ มันมีถึงขั้นของการ สอดใส่อวัยวะเพศของพ่อเลี้ยงกับเด็กแล้ว อันนี้ค่ะมันก็เกิดขึ้นจริง แล้ว ก็นำไปสู่ คุณครูก็มาแจ้งที่แจ้งผ่านสายด่วน 1300 แล้วก็แจ้งมาที่สำนักงาน แล้วก็เราก็รับตัวเด็กมาคุ้มครองสวัสดิภาพ แล้วก็ดำเนินการทางคดีกับพ่อเลี้ยงคนนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ
พอเป็นเรื่องนี้แล้วถ้าดูตามเคสของเราเนี่ยเด็กอายุ10ขวบใช่ไหม14ต่ำกว่า15ก็ผิดกฎหมายอาญาเรื่องของการกระทำชำเราเด็กเลยนะ277อาญาอันนี้ก็ดำเนินคดีแน่นอนแต่นี่คือเห็นไหมว่านี่คือการใช้อำนาจครอบงำ พวกเราไม่เคยนะ สามีเคยครอบงำเราแบบนี้ไหมบังคับ ไม่เคยนะแล้วเราเคยครอบงำสามีกลับไหมครับไม่เคยนะโอเคผมก็ถามไปไม่อยากจะให้เครียดมากนะครับนะพี่จุ๊บนะ <laughs> แล้วก็จริงๆการครอบงำแบบง่ายๆในบ้านที่เราเห็นบ่อยๆคือการ บังคับ ใช่ไหม ง่ายๆในบ้านที่เราเห็นบ่อยๆคือการ ปิดทีวี เอาทีวีไปทิ้ง หรือว่าบอกลูกไม่ต้องดูแล้วดูเยอะดูอะไรนี่ แล้วก็แบบยึดโทรศัพท์ ไม่ต้องกินข้าวไปขังในห้องไม่ต้องไปเรียนคือใช้อำนาจเหนือกว่ามีไหมครับแบบนี้ แบบยังดู ลูกแบบคือควบคุมลูกไม่ได้แล้วพอจะคุยบางทีผมมองว่าที่เขาครอบงำเนี่ยในความรู้สึกนะบางทีคือคุยกันดีๆไม่ได้แล้ว มันก็มีการต่อสุดท้ายก็รู้สึกว่ายังไงสุดท้ายถ้าสู้จริงอ่ะชนะนะก็เลยเป็นการบังคับครอบงำไปเลย ก็น่าจะมีเรื่องนี้แต่พวกเราไม่มี นะครับไม่มีก็ไม่มีเคสไม่มีก็ไม่มีปัญหานี่คือลักษณะของความแรง การกระทำความแรงในครอบครัวคือการกระทำที่ประสงค์ ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศ หรือ น่าจะก่อให้เกิด ประสงค์ให้เกิดแน่ๆแต่หน้านี่คือต้องมาดูที่ว่าเกิดหรือไม่เกิดจะเกิดหรือไม่เกิดใช่ไหมหรือสามคือการใช้อำนาจครอบงำถ้าเป็นการกระทำแบบนี้ เราเรียกได้เลยว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวง่ายไหม ง่ายง่ายผมบอกนะง่ายของไหนรู้ไหมที่ไปถามที่ไปอบรมก็คือง่ายของ ประสงค์ให้เกิดมันง่ายมันเห็นภาพแต่พอเป็นต่อร่างกายง่ายแต่เป็นต่อจิตใจนี้ยาก การใช้อำนาจครอบงำก็เหมือนกันเราไม่เห็นว่าทำให้เกิดอันตรายต่อจิตใจยังไง บางทีลูกไม่คุยไม่อะไรคือแบบ แล้วก็บอกว่าเด็กbudak ni jadi ye budak ni budak ni ya pasal budak dia tak kecek dengan dia budak ni budak ni ya dia lele dah เด็กเงียบเด็กเงียบไม่หรอกบางทีคือไม่ได้รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกระบวนการช่วยเหลือจึงสำคัญเรามาดูต่อว่าถ้าเกิดเหตุแบบเมื่อกี้ปุ๊บ ประสงค์ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศ หรือน่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศหรือเป็นการใช้อำนาจครอบงำผิดทำนองคลองธรรมต่อร่างกายจิตใจสุขภาพทางเพศ ถ้าเราเรียกว่าความรุนแรงในครอบครัวแต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าแล้วใครบ้างคือคนในครอบครัว ใครบ้างครับคือคนในครอบครัวครับ ใครบ้างคนในครอบครัว ของเราใครบ้างเป็นคนในครอบครัวครับ สามีคือคนในครอบครัวนะครับ ลูกคือคนในครอบครัวครับ ตายายคือคนในครอบครัวใครครับ พี่น้องนี่ถ้าเราดูตามนี้ปุ๊บเขาบอกว่าบุคคลในเอาตามกฎหมายนะมาตรา3 วรรค 2ถ้าเราเปิดเสิร์ชพรบได้นะเปิดใน Google นะมาตรา3 วรรค 2บอกว่าบุคคลนี่เขียนแล้วด้วยเนี่ยวงเล็บไปด้วย บุคคลในครอบครัวหมายถึงคู่สมรส คือแต่งงานจดทะเบียน นะ คู่สมรสเดิม คือแต่งงานจดทะเบียนแล้วก็ไปจดทะเบียน หย่าแล้ว ยังเป็นคนในครอบครัวนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เป็นคนในครอบครัวเพราะบางทีมีลูกเที่ยวไล่ไปบ้านนู้นไล่มาบ้านนี้ตบตีกันไปมาเจอระหว่างทางศอกไปทีนึง เนี่ยจริงๆเฮ้ยดูข่าวไหมดูข่าววันไหนนี่ที่ว่าแย่งลูกอะไรเนี่ยวันสองวันนี้ดูข่าวไหม ที่ว่าตบตีเรื่อง เดี๋ยวผมนึกผู้ที่อยู่กินหรือเคยอยู่กินฉันสามีภรรยา ไม่ได้จดทะเบียนแต่แรกแต่ไปนิกาอากานิกาอะไรเรียบร้อยอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่กันจนมีลูกแล้วก็ หรือเคยอยู่กินแล้วก็อะไรนั้นก็แยกทาง ใช่ไหมฮะบุตรอันนี้บุตรอันแรกนี่แน่นอนบุตรโดยสายเลือดอันนี้ช่วยกันทำคลอดออกมาอันนี้แน่นอนคนในครอบครัวบุตรบุญธรรม ช่วยกันทำใช่ไหม <laughs> หรือว่าทำฝ่ายเดียวอันนี้ก็นะก็อันนี้บุตรโดยสายเลือดบุตรบุญธรรมคือ ขอจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติรับบุตรบุญธรรม2522นะครับก็คือขอรับบุคคลใดก็แล้วแต่มาเป็นลูกของเราตอนนี้มีท่านใดจดทะเบียนบุตรบุญธรรมบ้างครับ ไม่มีนะถ้าเผื่อไม่มีลูกไม่มีอะไรอยากจะมี จดทะเบียนเด็กที่เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูเราอยากดูแลพ่อแม่เขาไม่พร้อมอาจจะเป็นลูกญาติเราก็ได้ไม่ต้องทดลองเลี้ยงนะแต่ถ้าเป็นลูกบุคคลอื่นภายนอกก็ทดลองเลี้ยง6 เดือนก็รับเป็นบุตรบุญธรรมแล้วได้ถูกได้สิทธิตามกฎหมายทุกอย่างเลย นะครับ สมาชิกในครอบครัวพอเป็นสมาชิกในครอบครัวปุ๊บกว้างเลยครับที่เราบอกเมื่อกี้ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทวดเลยแล้ว เพราะฉะนั้น นี่คือบุคคลในครอบครัวเราคุยเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกกระทำต่อบุคคลเหล่านี้เราเรียกว่าการกระทำความรุนแรงในครอบครัวทีนี้ ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงอ่ะทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองดูผม นี่ประเภทของความรุนแรงนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วความแรงทางร่างกายทุบตีเตะต่อยอันนี้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วความแรงทางด้านจิตใจคือเหยียดหยามดูหมิ่นให้อับอายข่มขู่กักขังหึงหวงควบคุม เคยหึงหวงนี่แบบไหน เคยหึงหวงไหม ไม่เคยนะ กักขัง ควบคุม ใครเคยควบคุมบ้างนะเผื่อนึกภาพออกว่าเราเคยทำความแรงในครอบครัวควบคุมเคยไหมไม่เคยนะครับเนี่ยไม่ให้แสดงความคิดเห็นใช้อำนาจเหนือเป็นต้นความแรงทางเพศการล่วงละเมิดการอนาจารการบังคับให้เปลื้องผ้าการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ อันนี้ต้องขอความรู้ บุคคลในครอบครัวประกอบด้วยคู่สมรส คู่สมรสคือสามีภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนใช่ไหม ความแรงเหมือนกันนะทางเพศคือการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์หมายความว่าถึงเป็นคู่สมรสถ้าไม่ยินยอมก็ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ แต่ว่าผมว่ายอมยอมเถอะนะเรื่องนี้นะให้มันจบจบไปตรงนั้นนะเรายอมยอมกันเถอะนะก็ถึงจะบังคับก็บังคับก็ยอมยอมนะอันนี้เรื่องนี้นะครับระหว่างสามีภรรยาระหว่างสามีภรรยานะแต่ถ้าไป ลูกหลานอะไรนู้นไม่ใช่นะคนละเรื่องอ่ะ
ก็ขอเสริมก็ได้รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีความรุนแรงในครอบครัวคืออะไรคนในครอบครัวคือใครประเภทความรุนแรงของในครอบครัวแล้วมีประเภทไหนบ้าง
ครับ ใช่
เรามา ให้ยกตัวอย่างให้ดูเคสเช่นเดียวกันเราจะได้เข้าใจเลยนะคะจะมี เด็กคนหนึ่งที่น้า รับมาดูแลซึ่งครอบครัวของเด็กคือครอบครัวแตกแยกใช่ไหมคะพ่อไปทางแม่ไปทางแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่เด็กก็อยู่เดิมคืออยู่กับยายแล้วทีนี้ยายก็สูงอายุแล้วใช่ไหมคะพอยายสูงอายุอ่ะ น้าก็ บอกว่าเด็กคนเนี้ยขี้เกียจอยู่กับยายขี้เกียจไม่รับผิดชอบอยากจะรับมาอบรมเลี้ยงดูน้าบอกว่า มาอยู่กับน้า ก็รับมาอยู่กับน้าเสร็จทีนี้มาอยู่กับน้าก็อยู่ใน มีน้าสามีของน้าแล้วก็ลูกของน้า เด็กคนนี้ก็มาอยู่ด้วย ถามว่าลักษณะนี้ค่ะเป็นบุคคลในครอบครัวหรือเปล่า เป็นไหมคะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามาอยู่อาศัยอยู่ร่วมกันอยู่กัน อยู่ใน บ้านเรือนเดียวกันมีความสัมพันธ์ต่อกันอย่างนี้ก็เป็นความรุนแรงในครอบครัว มาอยู่กับน้าเนี่ยวันดีคืนดีก็คือ มาจากคุณครูอีกเช่นเดียวกันตอนนี้นะคะฮอตฮิตมากเลยคุณครูคือเริ่มมีการสังเกตเด็กแล้วก็มีการ สังเกตเสร็จก็สอบถามข้อเท็จจริงพอ มันรู้สึกว่ารับไม่ได้ละเด็กจะอยู่กับครอบครัวเดิมไม่ได้ละเคสนี้ก็เช่นเดียวกันคุณครูก็สังเกต คือเด็กจะชอบมาเล่าในแถวว่า คุณครูคะถ้าหนูขอดุอาให้ไม่ต้องตื่นตอนกลางคืน อัลลอฮ์จะตอบรับไหมคะอัลลอฮ์จะตอบรับเมื่อไหร่ คุณครูก็เอะใจอ๋อไม่เป็นลูกก็ขอดุอาเนาะอัลลอฮ์ก็คือเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็จะให้เอง ถ้าอัลลอฮ์อันนี้ก็คืออยู่ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของอัลลอฮ์คุณครูก็ พอหลายๆครั้งเด็กก็เริ่มมาพูดอย่างนี้ค่ะมาพูดว่า หนูไม่อยากตื่นตอนกลางคืนหนูขอดุอาแล้วอัลลอฮ์จะตอบรับไหม จะมีคำถามลักษณะนี้ นานๆพอหลายๆครั้งแล้วก็เริ่มมีการสังเกตว่า มีแผลตรง บริเวณ แขนบริเวณหลังบริเวณต้นขามี พอคุณครูก็เริ่มอะไรก็ หาข้อเท็จจริงอะค่ะมีรอยก้นบุหรี่ จี้มีรอยเคี่ยนตรงกลางหลัง คุณครูก็เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้แล้วนะก็เลยถามเด็กว่าแล้วลูกตื่นมาทำอะไรล่ะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยอ๋อ เบาะจี้เบาะเขาเรียกเบาะจี้เป็นน้าเขยอะปลุกให้ตื่น แล้วตื่นมาทำอะไร มาใส่น้ำในขวดแล้วก็ ตื่นมาดื่มน้ำ ถามว่าดื่มน้ำอะไร น้ำกระท่อม เด็กอายุ10 ขวบอะค่ะให้ดื่มน้ำกระท่อมตื่นปลุกให้ตื่นตอนกลางคืนมาดื่มน้ำกระท่อมเป็นเพื่อน นั่งเป็นเพื่อนในบ้าน แล้วก็ ถามว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจากเราที่ถามว่าแล้วทำไมดื่มน้ำกระท่อมแล้วทำไมลูกถูกตีล่ะอะไรเงี้ย บอกว่ายังโง่ สับประงก กลางคืนนะคะ สับประงกก็คือนั่งเป็นเพื่อนแล้วสับประงกโดนตีค่ะโดนตีค่ะนี่คือ ถูกตีแค่สับประงกคือถูกตีด้วย ไม้อะค่ะนะแล้วแต่ว่าเขาจะใช้ความรุนแรงรูปแบบไหนบางทีก็รับเด็ก ให้เด็ก ถ้าสับประงกใช่ไหมคะ เอาน้ำราดเลยค่ะ กลางคืนเนี่ยก็คือให้เด็กออกไปนอกบ้านถอดเสื้อผ้านะเอาน้ำราด เพื่อให้ตื่น นี่ใช่ค่ะนี่คือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ พอแล้วอีกอย่างที่ครูสังเกตก็คือเด็กก็ชอบหลับในห้อง ทำไมหนูชอบหลับอะไรเงี้ย ก็ จนเป็นเหตุให้คุณครูมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่กับที่โรงเรียนที่พมจ.เช่นเดียวกันว่านี่มันมีเหตุลักษณะนี้ค่ะเราก็เคสนี้เราลงไปที่โรงเรียนเลยคืนนั้นคือ จำได้ว่าเคสนี้คุณครูทราบเรื่องเกี่ยวกับว่า เด็กดื่มน้ำกระท่อมอะไรจนคุณครูว่ารับไม่ได้แล้วนะกับพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยให้เด็กมันทราบตอนเย็น คุณครูก็เลยนอนเฝ้าเด็กที่โรงเรียนโดยแจ้งผู้กำกับนะว่า มีกิจกรรมที่โรงเรียนนะเพราะคุณครูก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันเด็กมีกิจกรรมที่โรงเรียนนะนอนที่โรงเรียนแล้วเช้าพรุ่งนี้เราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแล้วก็ ไปถามข้อเท็จจริงเรียกนะเข้ามาคุยเรียกอะไรเงี้ยมาคุยก็ปรากฏว่า มันก็เกิดเรื่องอย่างนี้จริงๆนะบอกว่าสั่งสอน สั่งสอนใช่ค่ะนะบอกว่าเนี่ยต้องสั่งสอนว่าเด็กมันขี้เกียจ พูดไม่ฟังไม่ทำตาม แล้วก็เลยถามกลับว่า แบบนี้เขาเรียกว่าสั่งสอนเหรอคะ มันเกิดอันตรายแก่ร่างกายอย่างที่อุสมานได้พูดมาเกิดอันตรายต่อร่างกายจิตใจด้วยแต่มันยังไม่ถึงเรื่องยังไม่ได้ละเลยเถิดไปถึงเรื่องเพศค่ะแต่เราก็กังวลอาจจะมีขึ้นสักวันหนึ่ง ใช่ค่ะมันก็ เคสนี้นะคะตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะรับมาเราก็รับมาอยู่ที่บ้านพักเด็ก เพื่อคุ้มครองเคสชั่วคราวก็รับมาที่อยู่บ้านพักเด็กก็เด็กก็อยู่กับเพื่อนๆก็สุขภาพจิตดีขึ้นมีการพาไปรักษาที่โรงพยาบาลไปตรวจอาการไปตรวจร่องรอยไปตรวจสภาพจิตใจอย่างเงี้ยค่ะจนสุดท้ายคือแจ้งไปทางแม่แท้ๆแม่แท้ๆก็ไม่ทราบเรื่องนี้ด้วยแจ้งไปแม่แท้ๆแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้ค่ะเขามีญาติที่พร้อมจะรับดูแล ก็ญาติที่เป็น เหมือนลูกพี่ลูกน้องของแม่นะคะก็ พอทราบเรื่องนี้ก็ตกใจเนาะตกใจว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ รับเด็กคนนี้พร้อมที่จะรับเด็กคนนี้ทางเราก็ลงไปประเมินกับครอบครัวนี้แล้วว่าโอเคครอบครัวนี้เขามีความพร้อมเขา มีกำลังแล้วก็มีความสามารถที่จะดูแลเด็กคนนี้ได้ก็ส่งเด็กกลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่ซึ่งไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะแล้วปรากฏว่าตอนแรกเรามีการ ไปลงบันทึกประจำวันด้วย ไปลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานก่อนยังไม่ได้ดำเนินคดีนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีในลำดับต่อไปนะลงบันทึกประจำวันเสร็จว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเสร็จทีนี้พอแม่ทราบข่าวรู้เรื่องแม่ก็บอกว่าแม่จะแจ้งความแม่ไม่ยอมให้มันเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแม่อยากที่จะให้คนที่กระทำผิดค่ะได้ สำนึกผิดบ้างไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องแล้วไม่ทำอะไรเลย ทีนี้แม่ก็ไป สู่ในเรื่องของการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีต่อไปแล้วก็เด็กก็กลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่แล้วเรื่องโรงเรียนคุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวให้จบเทอมนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำใบงานทำข้อสอบแล้วก็ หลังจากนี้ก็ จะย้ายโรงเรียนมาใกล้ๆบ้านที่เด็กอยู่ใหม่ค่ะอันนี้ก็คือ คร่าวๆของการดำเนินงานความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะหมายถึงว่าจริงๆก็นี่ก็เป็นหน่วยในพื้นที่นะ เป็นโรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งของตำบลนะที่หมายถึงว่า
ใช่ ค่ะ ตอนที่เรื่องมันเกิดขึ้นนะคะมาจากคุณครูใช่ไหมคะแต่พื้นที่ก็
สังเกต
ต้องรับทราบด้วยอบต.ก็มา กำนันในพื้นที่ก็มา สมาชิกอบต.ก็มาเพื่อที่จะ ร่วมกัน
วางแผน
วางแผนให้ความช่วยเหลือแล้วก็ จะได้ระงับเหตุได้ถูกอย่างเงี้ยทุกคนก็กังวลมากว่าแบบ เดี๋ยว เขากลัวนะเขาจะรู้ว่าจะเกิดอันตรายกับคนในพื้นที่อะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพมันจัดการได้อยู่แล้วค่ะ
ประเด็นเนี้ยประเด็นที่แบบว่าบางคนคือแบบรู้อะ แต่คือขอเป็นไม่รู้ดีกว่า กลัวแบบ ทำร้ายอะไรอย่างงี้กลัวถูกอะไรนู่นนี่นั่นนะ อำนาจของเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมมองว่าเป็นเรื่องของหน้าที่แล้วก็พอเวลาช่วยจริงๆนั้นช่วยในภาพรวมจากหลายๆหน่วยจากหลายๆคนดีกว่าแบบปล่อยไว้อย่างนั้นนะฮะอันนี้เหมือนเหตุจากคุณครูสังเกตแต่พอกระบวนการจริงๆการวางแผนมันก็ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคือช่วยได้แล้วก็ประสบความสำเร็จก็ดีใจกับน้องเขาด้วยนะตรงนี้ไม่อย่างนั้นก็คืออาจจะเป็นอย่างนี้ต่อเรื่อยๆนะเรานึกว่าถ้าเป็นเราเราก็คงแบบเฮ้ย อยากจะได้รับความช่วยเหลือนะครับตรงนี้
เดี๋ยวเราจะขอพักเบรกในช่วงตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อในเรื่องของ
ได้
กลไกการทำงานในพื้นที่ซึ่งเราได้พูดแล้วคร่าวๆนะว่าเราจะมีการทำงานกันอย่างไรบ้างโอเคค่ะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ครับโอเคงั้นก็15 นาที20 นาที
10 นาที
10 นาที
เอาที่พร้อมแล้วกันนะคะก็คือว่าไม่เกิน10
<laughs> โอเค
นาทีเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่เลิก
ครับ เพราะว่าเราจะยังไงก็เกือบเกือบก็จะเลิกนะเพราะฉะนั้นก็ ใช้เวลานะครับใช้เวลาโอเคครับ
ค่ะขออนุญาตพักเบรกได้เลยค่ะรับขนมเบรกข้างหลังค่ะแล้วก็ ยังไม่พร้อม อ๋อพร้อมแล้วแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรก่อนได้เลยค่ะแล้วก็
นะโอเค
ให้พร้อมกันนะคะประมาณ10 นาทีเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคครับ
ครับ มารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ